การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโลกยุทธศาสตร์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางทหารและความมั่นคงแห่งชาติระบบป้องกันภัยทางอากาศถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่กำหนดสมดุลของพลังอำนาจรัสเซียได้สร้างชื่อเสียงในฐานะผู้พัฒนาระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงและการส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่กำลังเขย่าเวทีโลก เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph คืออะไร เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph หรือที่เนโตเรียกว่า เอส เอ ยี่สิบเอ็ด Growler เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ของรัสเซียถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับติดตามและทำลายเป้าหมายทั้งเครื่องบินขับไล่เครื่องบินสอดแนมโดรนไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกลจุดเด่นของระบบนี้คือ สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร ยิงสกัดเป้าหมายได้ในระยะสูงสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตร รองรับการยิงขีปนาวุธหลายชนิดในเวลาเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ กลายเป็นระบบที่หลายประเทศให้ความสนใจ เหตุผลที่รัสเซียส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ การส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การค้าอาวุธธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ทางการทูตของรัสเซีย รัสเซียใช้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ เป็นการ์ดใบสำคัญในการสร้างพันธมิตรใหม่และเพิ่มอิทธิพลต่อภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออก ประเทศที่ได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ แล้ว จีนเป็นประเทศแรกที่ได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ทำให้จีนสามารถเสริมความมั่นคงในทะเลจีนใต้และชายแดนตะวันออก ตุรกีสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในเนโตเพราะเป็นชาติพันธมิตรที่เลือกซื้ออาวุธรัสเซียแทนที่จะใช้ระบบของสหรัฐ อินเดียได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ เพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามรอบด้านทั้งจากปากีสถานและจีน ประเทศอื่นๆ เช่นซาอุดีอาระเบียและอิหร่านแสดงความสนใจอย่างชัดเจน ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ทำให้เกิดแรงกดดันอย่างมากต่อสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรในเนโตเพราะสหรัฐมองว่า เอส สี่ศูนย์ศูนย์ อาจเปิดช่องให้รัสเซียเข้าถึงข้อมูลด้านการบินและการปฏิบัติการของตะวันตก อีกทั้งยังสร้างความแตกแยกในกลุ่มพันธมิตรตัวอย่างเช่นกรณีตุรกีที่ถูกตัดออกจากโครงการ เอฟ สามสิบห้า หลังจากเลือกซื้อ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ กับการแข่งขันทางทหารในเอเชีย ภูมิภาคเอเชียกำลังกลายเป็นสนามแข่งขันใหม่ของอำนาจโลก การที่อินเดียได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ทำให้จีนต้องพัฒนาระบบเพิ่มเติมขณะที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเวียดนามและอินโดนีเซียก็กำลังพิจารณาการจัดซื้อระบบนี้จึงอาจเปลี่ยนแปลงสมดุลกำลังทางทหารในภูมิภาค เทคโนโลยีที่ทำให้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ แตกต่าง สิ่งที่ทำให้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ มีชื่อเสียงเหนือระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆได้แก่ หนึ่ง เรดาร์หลายชั้นที่สามารถติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้มากกว่า แปดสิบ เป้าหมาย สอง ความยืดหยุ่นในการยิงขีปนาวุธหลายชนิด เช่น สี่สิบ เอ็น หก สี่สิบแปด เอ็น หก และ เก้า เอ็ม เก้าสิบหก สาม การตอบสนองที่รวดเร็วสามารถยิงสกัดได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังการตรวจจับ สี่ ความสามารถในการป้องกันพื้นที่ขนาดใหญ่ครอบคลุมทั้งเมืองหลวงหรือเขตเศรษฐกิจสำคัญ ความกังวลของมหาอำนาจตะวันตก สหรัฐและยุโรปกังวลว่าการขยายตัวของ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จะทำให้การครองความเหนือกว่าทางอากาศของตนลดลงนอกจากนี้ยังมองว่าเป็นการท้าทายโดยตรงต่อระบบป้องกันภัยที่สหรัฐพัฒนาเช่นเพเทรียและเตดซึ่งมีราคาสูงกว่าแต่ถูกตั้งคำถามด้านประสิทธิภาพ ผลกระทบทางเศรษฐกิจและการค้าอาวุธ การส่งออก เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ช่วยให้รัสเซียมีรายได้มหาศาลและยังเปิดทางให้รัสเซียสร้างเครือข่ายการทหารระยะยาวกับประเทศผู้ซื้อเพราะการบำรุงรักษาการฝึกอบรมและการอัปเกรดระบบล้วนต้องอาศัยรัสเซียอย่างต่อเนื่อง อนาคตของระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่จุดสิ้นสุดรัสเซียกำลังพัฒนา เอส ห้าศูนย์ศูนย์ Prometheus ซึ่งมีขีดความสามารถสูงกว่าสามารถยิงสกัดดาวเทียมในวงโคจรต่ำและขีปนาวุธข้ามทวีปได้หาก เอส ห้าศูนย์ศูนย์ ถูกส่งมอบจริงโลกอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันครั้งใหม่ที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม บทสรุป เอส สี่ศูนย์ศูนย์ กับสมดุลอำนาจโลก การที่รัสเซียส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงการขายอาวุธแต่เป็นการสร้างอิทธิพลกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและเปลี่ยนสมดุลอำนาจในหลายภูมิภาคสำหรับหลายประเทศ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ คือกุญแจสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามแต่สำหรับโลกตะวันตกมันคือความท้าทายที่ยากจะมองข้าม